เย็นเอ้ย เย็นสวยๆ สุดยอดเลยจ้ะทุกคน สวรรค์บ้านนาอีหลีพี่น้อง เขียวชอุ่มเลย ลมพี่น้อง เย็นสวย อันนี้ก็คือเขื่อนนะจ๊ะเนาะ น้ำอืดอยากบ่เคยแล้งพี่น้องเอ้ย สวย สวยงามพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พัดสะโบกไปสะโบกมาอยู่ เย็นสวยๆ อยู่ บรรยากาศ บรรยากาศดีจ้ะทุกคน วิวก็สวยนะจ๊ะเนาะ เขาก็ล้อมรอบจ้า นี่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศดีจ้ะทุกคน โอ้ย สวยสวย โอ้ย สวรรค์บ้านนาดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะทุกคน ลมเย็นสวยสวย บรรยากาศตามท่งนาเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย สดชื่นเด้อพี่น้อง ชื่นจะบอกใครเลยจ้าทุกคน นี่ล่ะพี่น้อง สวรรค์บ้านนาจ้ะทุกคน เบิ่งกันไปนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เบิ่งกันไป ดูแลกันไป ฝากบ้านแหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆ นี่จ้ะ ของยายนวลคนบ้านนาจ้า อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่เขื่อนจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน สวยงามนะจ๊ะเนาะ ชมบรรยากาศอยู่เขื่อนนำกันเนาะ ลมเย็นสวยสวยอยู่พี่น้อง อากาศดีมากเลยจ้ะทุกคน สวยงามจ้ะ บรรยากาศอยู่เขื่อนนะจ๊ะเนาะ สวยงาม ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง ก็มีภูเขาล้อมรอบพร้อมนะจ๊ะทุกคน นี่ ภูเขา ภูเขาหน้านี่ก็เขียวงามจ้ะทุกคน เอาความสวยงามมาฝากเด้อจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้า สวัสดี